สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพามาอัปเดตคอกวัวของคุณอภินันท์นะครับผมนี่ได้คอกวัวใหม่ด้วยนะครับนี่ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อัปเดตสักหน่อยครับผม
ครับทำคอกวัวก่อนเข้าพรรษาครับ ว่าจะไม่ให้วัวอยู่แออัดกันเกินไปครับ
ครับ
ก็ขังไว้คอกละสองตัวสามตัวคอกเก่าอยู่ฝั่งนู้น
คอกเก่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ความกว้างยังไงครับคอกใหม่เนี่ย
สามจุดห้าครับแต่ยาวจะ ยาวเจ็ดเมตรครับ
ยาวเจ็ดเมตร
ครับ
อุ้ยไม้สวยนะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ใช้ไม้ตะเบงบ้านเรานี่แหละครับ
ใช้ไม้ตะแบง
ครับ
เบ็ดเสร็จหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะ รวมทั้งค่าจ้างช่างด้วยช่างบ้านเราเนาะ
ครับผม
ก็ประมาณเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น
ครับ
โอ้โหกว้างมากนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน
มันรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์
รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์
ครับผมรวมค่าช่าง
อันนี้เป็นไม้ของเราไหม
ไม้ของเราครับ
นี่เป็นไม้ของตัวเองด้วยเอามาเลื่อยใหม่หรือว่าเป็นไม้เก่าไม้อะไร
แต่ ไม้เลื่อยเหลือจากทำยุงครับ
ครับผม
เหลือจากทำยุงก็เลยเอามาช่างเขาก็ต่อให้มี ตัวต่อได้ก็ต่อต่อไม่ได้ก็เอาวางยาว
แนวคิดการทำคอกยังไงบ้างครับ
คือวัวอยู่ตรงนั้นน้องมันแออัด
ครับผม
แล้วไม่มีกั้นไม่มีที่กั้นคอกให้แยกโซนเวลาเราจะหย่านมมันยากครับ
ครับ
ก็เลย มาทำคอกใหม่ ตัวนี้ก็ไว้หย่านมตัวหนึ่ง ตัวไหนที่ยังไม่หย่านมก็ขังรวมกับแม่เขาครับ
ครับ
ตัวไหนหย่านมก็แยกออกมา เพราะผมตอนนี้ เริ่มรู้แล้วว่า <laughs> ต้องหย่านมหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้ครับ
เมื่อก่อนยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะต้องคุยอย่างนี้ผมอยากจะบอกว่าคุณอภินันท์นี่คือเริ่มเลี้ยงวัวก่อนแล้วค่อยคอกทีหลังใช่ไหม
ครับมือไม้ ครับผม มีงบน้อยก็คือเลี้ยงเลี้ยงไปก่อนครับ
เลี้ยงวัวก่อน
ครับซื้อวัวตามงบประมาณแล้วก็ เลี้ยงไป หาอย่างอื่นทำด้วยก็คือ พอได้เงินได้อะไรก็ค่อยทำคอกทีหลังถมที่ทำคอกก็ซื้อวัวมาวัวมันต้องคลอดลูกทุกปีอยู่แล้วเลย
ครับผม เริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับเริ่มครับครับ
แล้วค่อยไปใหญ่
ก็
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
ครับผมเริ่มจากเล็กๆแล้วก็ขยับขยายไปเรื่อยๆตามตามกำลังของเราที่มีเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆซื้อวัวผมหอมมา
ครับผม
เอาลงมาลงรถเห็นโอ้ยซื้อวัวอะไรมาประมาณนี้ครับ
อันนั้นคือตอนแรกๆเลยเนาะ
ตอนแรกๆครับ
ครับผม จากนั้นมาก็เลี้ยงวัวดีมากเลยเลี้ยงมาเรื่อย
แต่ ครับ เลี้ยงมาเรื่อยๆก็คือต้องเตรียมแผนเตรียมแปลงหญ้าด้วยครับปลูกหญ้ามีคะนาก็ปลูกตามคะนา
ๆ ครับ ตอนซื้อวัวมาใหม่ๆนี่คือคนก็ขำกันเนาะ
ครับผมครับวัว
วัวอยู่ไหนครับเนี่ย
วัวอยู่ทุ่งนาครับ
วัวอยู่ทุ่งนาครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นสักหน่อยครับ
ครับ
โอ้รางอาหารสุดยอดเลยสวยมาก
ครับ
ไม้สวยนะครับผม รีวิวแบบบ้านๆเลย นี่ครับผม โอ้แต่ไม้มาตรฐานมาก โอ้ คอกไม้มาตรฐานมากเลยครับ นี่หญ้าฝั่งนี้ครับผม
เก็บไปวัวไม่รู้ก่อน
อู้หญ้าสวยเนาะ
ครับผม
คอกสวยมากเลยครับ พัฒนาไปเยอะเลย วัวก็เพิ่มอีกด้วย
วัวเพิ่มครับ
ครับผม
ผมเพิ่มมาสามตัวได้ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้สาม
เดี๋ยวไปดูวัวกันครับผม
ครับผมไปวัวดูวัวที่ทุ่งนาครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูวัวกันครับผม
อันนี้ลูกตัวแรกที่ติดแม่ไอ้ตัวผอมๆมาครับ
อันนี้เป็นลูกตัวแรกเลยใช่ไหม
ครับตัวที่ติดติดแม่ตัวที่ผอมๆมาที่เขาหัวเราะกันเนี่ย
ครับผม
ครับ
โตไวมากเลยครับผม
ครับ วันที่สามสิบธันวาครบสองปีพอดี
อันนี้ขนาดลูกทับตัวนะครับผม สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม
ครับตัวที่แม่ที่ที่เขาขำกันนะครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับตัวนี้เลยครับตอนนี้ ของตัวที่สาม
แม่วัวตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นวัวตัวแรกเลย
ครับเจอตัวแรกเลย
ที่ตอนซื้อมาแล้วเขาหัวเราะกัน
ครับ
อืม
ก็คือที่พี่ผอมนะครับว่าซื้อวัวอะไรมาผอมรีบเหมือนกับ ผิวพรรณไม่ ดูไม่ได้เลยครับ
ครับผม
ผอมแห้ง ตอนนี้ก็คือ ตั้งแต่ได้กินดีมีชัยมากินมาเรื่อย
ครับผม
ตอนนี้ท้องใกล้ใกล้คลอดอีกแล้วตัวที่สามนี่ตั้งแต่อยู่กับผมนะ
คุณอภินันท์เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วนะ
ปีที่สามครับเข้าเข้าเข้าปีที่สี่เนี่ยแหละ
ปีที่สาม แปลว่าใช้ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยมาสามปีแล้ว
ครับผมใช้มาตลอดกินดีมีชัยก็คือนี่ผสมติดง่ายครับ
โอ้โห ครับผม
ทีเดียวทีเดียวติดเลยแม่นั้นก็ทีเดียวติดแม่นี้ก็ทีเดียวติด
ครับผม
ผิวพรรณสวยเกลี้ยงด้วยครับ
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะพอแจ้งราคาได้ไหมแรกๆเลย
ตอนแรกๆวัวยังราคาดีอยู่เนาะสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
วัวเหมือนบางคนก็ว่าซื้อซากวัวซื้ออะไรมาแพงแพง
อ๋อว่างั้นเลย
ครับว่ามาเลี้ยงได้สักอาทิตย์หนึ่งก็มีคนมาให้กำไรอยู่แต่ว่า ยังไม่ปล่อยครับ
ถามย้อนตรงไหนว่าทำไมถึงเลือกวัวตัวนี้ตอนนั้น
ผมไปดูแล้วมันทรงทรงมันได้ครับทรง
ดูจากทรงใช่ไหม
ครับว่าวัวน่าจะขาดน้ำเลี้ยง
ครับผม
ขาดอาหารขาดอะไร ขนาดต้นไม้เล็กๆเชือกไปเกี่ยวเขายังไม่มีแรงเลยครับ
โอ้โห
ก็คือ
แปลว่าใกล้จะล้มแล้วพูดตรงเลย
ครับผมแล้วเอาหมอมาฉีดยาถ่ายพยาธิ
ครับผม
ผมก็ค้นหาข้อมูลตาม เฟซบุ๊ก ตามอะไรเจอกินดีมีชัยผมก็สั่งมาเลย
ครับผม
แล้วก็เขาคลอดลูกให้ตัวหนึ่งกินกินดีมีชัยก็ไม่นานก็เป็นสัตว์ครับ
ครับผม
เป็นสัตว์ก็ผสมนึกว่าจะยากเนาะเราก็มือใหม่ไม่ กลัวๆกล้าๆอยู่ก็
กูกูก็กล้าอยู่ตอนนั้น
ครับ
ผสมไปก็ติด
พอ ครับผสมไปก็ติด
ตอนนี้ก็ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
แล้วก็ใกล้คลอดอีกแล้วด้วย
ครับตัวลูกลูกตัวนั้นก็หลอดครับคอนแทคครับเนี่ยมาท้อง
ครับผม อันนี้คือเป็นลูกติดแม่มานะครับผม
อยู่ท้อง
มาอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สองที่อยู่นี่นะครับ
ครับผม ครับ
ตัวที่สามคืออยู่ในท้องนะครับผม
ครับ
โอ้โห การที่เราเลี้ยงวัวดีนี่เขาก็ตอบแทนเราดีใช่ไหม
ครับผม
อ่า
ถ้าเลี้ยงดีก็ คือดูผลผลิตมันก็ดีเนาะอ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับผม
ก็คือ มันน่าจะขายได้แต่ว่าราคาวัวทุกวันนี้ก็คือ
ครับ ไม่ค่อยดีแต่ผมว่าวัวสวยยังไงก็ขายได้นะ
ไม่ค่อยดี ครับผม
พาไปดูแม่ลูกหน่อยได้ไหมโอ้โหอยากไปดูแม่ลูกก่อนครับผม
ครับผม ครับ
มองดูลูกเขาสวยมากเลย
ตัวนี้จะซื้อมาแพงหน่อยครับห้าหมื่นกว่าบาท ซื้อมาไม่ท้องครับ
ซื้อมาไม่ท้องด้วย
ครับมามาผสมฟาเบเกอร์ได้ตัวเมีย
โอ้โหนั่นครับผม
ได้ลูกลูกตัวเมีย
ฟาเบเกอร์
ครับ
อันนี้ตัวผู้ไหมครับเนี่ยตัวน้อยเนี่ย
ตัวน้อยเลยครับตัวผู้ครับลูกลูก
โอ้โห
first ลูก first
จ่ายลูกสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
ให้ดูแม่วัวก่อนนะครับผม
คลอดได้เดือนหนึ่งแล้ว
คลอดได้เดือนหนึ่ง ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวที่สองนี่ครับลูก first
อ๋อลูกตัวที่สองเลย
ครับผม
นี่ได้ลูกตัวเมียครับผมลูกแรกนะครับเนี่ย
ครับ
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ ครบหนึ่งปีแล้วครับเพราะก็คลอดก่อนตัวผู้ตัวนั้น
ครับผม ได้แต่ตัวผู้เนาะส่วนมากเนาะ
ครับได้ตัวผู้
<laughs> นี่นี่นี่ โอ้นี่ครับผมนี่นี่
ผมว่าลูก first ก็สวยอยู่นะ
ลูกสวยอยู่ครับผม นี่ โอ้ ผมต้องบอกว่าคุณอภินันท์เนี่ยเลี้ยงวัวสมบูรณ์มาก ใส่ใจเนาะ
ก็คือหญ้าในคันนาแบบนี้ตอนหน้าฝนเราก็ตัด
ส่วนใหญ่อยู่บ้านไหม คุณอภินันท์อ่ะ
ส่วนใหญ่ผม อยู่บ้านเดือนหนึ่งจะ สักสิบสี่สิบห้าวันแล้วแต่น้องเขาดูแลแทนผมเตรียมผมเป็นคนเตรียมแปลงหญ้า
ครับผม อืม
ก็คือเตรียมปลูกไว้หาที่ปลูกไว้ครับ
ครับผม
แต่น้องมันก็คือน้องก็น้องเมียแหละแต่มันขยัน ก็คือตัดหญ้าอะไรเวลามันมีธุระมันก็ เนเปีย วันไหนมาไม่มีธุระก็หญ้าตามคันนาเลี้ยงวัวครับ ไม่ต้องกลัวขาดทุนครับ
ครับผม
ครับต้องเอาใจรักไว้ก่อนครับ
ครับ
ถ้าใจรักยังไงก็ดีครับ
อย่าไปหวังผลตอบแทนมากไปเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ราคาขึ้นลงตามตลาดครับ
ครับผม
ก็คือถ้าพ่อค้าไม่มีที่ไปต่อเขาก็ ไม่ซื้ออยู่ดี ผมอยากเลี้ยงวัวให้พูดถึงถ้าใคร ก็คืออยากได้เป็นสายพันธุ์พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมอยากได้สัก สี่ห้าแม่ครับ
สี่ห้าแม่
ครับพอคลอดลูกปีหนึ่งปีสองคือเลี้ยงไปครบสิบห้าตัวแบบนี้ก็คือทยอยปล่อยหมุนเวียนแบบนี้ครับ
อืม
ทั้ง ขี้วัวอะไรแล้วก็จะใส่ทุ่งนาไปเรื่อยๆได้
คือจะเลี้ยงแต่ชาโลเล่เลย
ก็ประมาณนะครับ
ชอบเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับชอบวัวหลังตรงอยู่แล้วครับ
ครับผม ผมถามหน่อยว่าทำไมถึงชอบแต่ชาโลเล่ครับ
ผมว่าเลี้ยงง่ายครับวัวพวกนี้คนเฒ่าคนแก่ก็มาดูแทนได้ครับ
ครับ
อากาศร้อนหน่อยเขาก็เข้าร่ม
อืม
เขาเข้าร่มเขาจะไม่ไม่ค่อยดื้อนะครับ
ครับผม
แต่ผมก็ยังเลี้ยงไม่นานไม่รู้มันมีตัวดื้อหรือไม่ดื้อก็
<laughs>
ตอนนี้ครบหนึ่งปีวันวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
หนึ่งปีวันที่ยี่สิบสาม
ปีปีกับกี่วันนี้
ลูกพ่อไหนนะครับ
ลูกฟอนแซกครับ
ลูกฟรอนแซก
ครับผม
นี่ นี่ครับผม
ตอนนั้นผมไม่ได้ทำเขาเนาะไม่รู้
ไม่ได้ทำเขา
ครับไม่ได้ทำเขาว่าจะให้หมอทำเขาแต่ แม่บ้านเขาบอกว่าดูไปก่อนครับ
ครับผม
เราก็ไม่รู้เนาะเราปรึกษากันตามครอบครัวนะ
ครับ โครงสร้างเขาดีอยู่นะ
ครับผม
หลังก็ตรงด้วยนะครับผมนี่
เดี๋ยวผม
อ่า
นึกว่าไปสนสะพายมันจะไม่สวยผมอยากได้ไอ้ขุมสีแดงมาใส่ว่า
อยากได้ขุมสีแดงใช่ไหม
แต่ไปซื้อไม่มี ได้ขาวมาใส่เลย
<laughs> ครับผม เลือกคลุมด้วย
ครับผมว่าคุ้ม
<laughs>
คุ้มสีแดงมันน่าจะใส่กับบัวขาวขึ้นหนึ่งเลย
อ๋อ เนี่ยสวยนะครับผม
ครับ
ผมต้องบอกว่าเลี้ยงวัวได้ เรียกอะไรสุขภาพดีเนาะต้องเรียกว่าสุขภาพดีเนาะ
ครับ
อ่า
ที่หลับที่นอนมันก็
ที่หลับที่นอนนี่สำคัญมากเลยใช่ไหม
ครับสำคัญครับอย่าให้มีแมง
ครับผม
เพราะที่ที่คอกก็หน้าฝนจะมีเตาสองเตานะจะจะสุมไฟให้ไล่ยุงช่วงหัวค่ำ
ครับ
ตามที่เลี้ยงวัวมาก็ได้ตัวช่วยกินดีมีชัยแหละครับ
ครับผม
ก็ใช้ประจำ
ใช้มาแล้วสามปีเนาะ
ครับสามปีจากวัวผมผอมก็ สุขภาพดี
ครับ
ไม่มีอะไรรบกวนใจผมเลย <laughs> ขี้ไม่เหม็นครับ ผสมติดง่ายผิวพรรณสวยครับ
ครับผม
ผิวสวย แล้วก็ไม่แมงไม่ค่อยตอมด้วยครับ
ครับผม
หายใจไม่มีกลิ่นด้วย
ครับ หลักๆเลยผมถามตรงๆเลยว่าที่ใช้มาแล้วเจอกับตัวเองเนี่ยอะไรที่เด่นชัดที่สุด
ผสมติดง่ายครับ
ผสมติดง่ายใช่ไหม
ครับผม
อ่ากลับสัตว์ไว
ครับกับสัตว์ไวตามรอบ สมมุติว่าเราเจอรอบว่า เราไม่พร้อมผสมแบบนี้นะครับ เรารอรอบหน้ามาตรงเป๊ะเลย
ผมต้องบอกตรงๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเก่าให้ดูนะครับผม วัวตัวนี้นะครับผมจากผอมๆแบบกล่องเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้นี่สุขภาพเขาดีมากสุขภาพเขาดีมานานแล้วแหละเพราะว่าคุณอภินันท์เลี้ยงดีเนาะ
ครับผม
ใส่ใจในการเลี้ยงนะครับผมแต่เลี้ยงแรกๆเลยก็คือไปหาผลิตภัณฑ์มาใช้ด้วยเลยตอนนั้น
ครับผม
อืม
เลี้ยงได้อาทิตย์หนึ่ง search หาเจอผลิตภัณฑ์ครับผมเลี้ยงมาสองเดือนก็
หาข้อมูลเลย
คือมีคนมาถามซื้อเลยแต่ไม่ขาย <laughs> คือตอนนี้ถ้าเท่ากับตอนนี้มันก็ ถ้าเป็นวัวตอนนั้นก็ สี่หมื่นขึ้นแล้วครับ
ตอนนั้นเมื่อก่อนชาวบ้านเห็นเขาบอกว่าล้มแน่ๆตัวนี้
ครับเอาลงจากรถก็ เอาอะไรมากวะรู้จักต้นงวงช้างไหม
ต้นงวงช้าง
ครับต้นงวงช้างมันเชือกไปพันนิดเดียวก็ดึงก็ดึงไม่ไปไม่ใช่ต้นแก่นะต้นอ่อนมือใหม่นะครับที่อยากเลี้ยงวัวก็คือ
ครับผม
ถ้าลังเลอยู่ก็ เตรียมเตรียมแผนให้ดีครับ <laughs> เตรียมแผนการเลี้ยงการ
ครับผม
การเงินให้ดีครับเพราะ ราคาวัวมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
เราก็คือเตรียมแปลงหญ้าเตรียมอะไรแบบนี้ครับ เราก็ค่อยน้อยๆค่อยไปต่อค่อยก็ได้ครับ
สิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือจากเล็กไปใหญ่
ครับผม
เนาะคุณอภินันท์เนาะ
ครับจากหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
ครับผม
เรียงตามลำดับไปครับ
อืม
แบบนี้มันจะได้ผลดีครับ
ครับ บางคนผมพูดตรงๆว่าไปซื้อวัวมาเยอะมากแต่ไม่ได้ชอบในการเลี้ยงวัวเลย
ถ้าตามกระแสแบบนั้นไม่ได้ครับต้อง
ครับผม
ต้องเราต้องดูพัฒนาของเราไปเรื่อยๆมันจะได้คุณภาพนะผมว่า
ครับ
ตามความคิดของผมนะ
ครับ
ครับแต่ว่าใครเขาเขามีเงินเขาซื้อมาตุ้มทีเดียว ทำคอกอลังการ ก็คือซื้อตุ้มเข้ามาทีเดียวมัน สำหรับผมนะรู้สึกว่า เวลามันพลาดนะมันล้มแรงครับ
ครับผมอืม
อย่างของผมนี่ นับหนึ่งก็คือถ้าล้มตั้งแต่สองก็คือ น่าจะล้มใส่เบาะไม่เจ็บ <laughs> ครับ
นี่นี่นี่แน่นอน โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ